โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร โปรไฟไหม้หุ้นไทย ตลาดหลักทรัพย์มีโครงการ Jump Up ที่จะช่วยสนับสนุนให้บริษัทจดทะเบียนสร้างการเติบโตและสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืนแบบก้าวกระโดด โดยที่โครงการนี้จะให้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีและการให้คำแนะนำแก่บริษัทจดทะเบียนในหลาย ๆ เรื่อง ที่จะทำให้กิจการเติบโต มีรายได้และกำไรเพิ่มขึ้น ทั้งจากการเติบโตจากภายในและการควบรวมกิจการที่เป็นประโยชน์กับบริษัท นอกจากนั้นก็ยังช่วยให้กิจการสามารถเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนในการดำเนินงานที่สามารถแข่งขันได้กับทั่วโลก ผลที่คาดหวังก็คือ มูลค่าของกิจการของบริษัทที่คาดว่าจะเข้าร่วมในโครงการ ซึ่งคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทจดทะเบียนทั้งหมด ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างถาวรในช่วงเวลา สองสาม ปีของโครงการ พูดง่ายๆ ในช่วง สองสาม ปีข้างหน้าจะเห็นหุ้นขึ้นแบบก้าวกระโดด ผมเองเห็นด้วยทุกประการ โดยเฉพาะในยามที่หุ้นโดยรวมมีราคาตกลงอย่างต่อเนื่อง ทั้งๆที่ผลประกอบการก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร หุ้นจำนวนมากมีผลประกอบการที่ดีใช้ได้ มีความแข็งแกร่ง มีธุรกิจที่มั่นคงมาก และที่สำคัญจ่ายปันผลได้งดงาม สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เมื่อเทียบกับราคาหุ้น และแทบจะสูงที่สุดในโลกที่ประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ผมคิดว่าสถานการณ์ในยามนี้ของประเทศไทยนั้นมีแต่เรื่องเลวร้ายที่ประดังเข้ามา ซึ่งทำให้คนขาดความมั่นใจที่จะลงทุนในตลาดหุ้น ทั้งที่หุ้นจำนวนมากมีราคาต่ำกว่าปกติอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นมีความจำเป็นที่เราจะต้องมีมาตรการกระตุ้นความต้องการซื้อหุ้นลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แบบเห็นผลทันที โดยเฉพาะจากนักลงทุนชาวไทยที่รู้จักและเข้าใจบริษัทจดทะเบียนเหล่านั้นว่ายังไงเสียบริษัทก็ยังเป็นอยู่กับเราไปเรื่อยๆ เรายังต้องใช้สินค้าหรือบริการทุกวัน เราเชื่อมั่นว่าบริษัทมันดีและมีบรรษัทภิบาลที่น่าเชื่อถือ และที่สำคัญบริษัททำกำไรได้ดีต่อเนื่องไปอีกยาวนาน และสามารถที่จะจ่ายปันผลงดงามให้แก่ผู้ถือหุ้นแทบจะตลอดไป วิธีที่บริษัทจะทำนั้นเพื่อที่จะมีประสิทธิผลจะต้องทำแบบเดียวกับแคมเปญขายสินค้าที่มักจะออกแนวลดแลกแจกแถม แต่ในกรณีนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายหุ้นของบริษัท ถ้าจะเปรียบเทียบในช่วงนี้ก็จะคล้ายๆกับโปรโมชั่นไฟไหม้ของร้านสุกี้ที่มีการลดราคาอาหารลงหนักมาก ระดับที่นักกินพลาดไม่ได้ ซึ่งน่าจะส่งผลให้ยอดขายสุกี้โดยรวมเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับอาหารแบบอื่น ร้านสุกี้ที่เคยดูเหงาๆ อาจจะเพราะภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดี หรือคนกินสุกี้น้อยลง ก็กลับคึกคักขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แคมเปญขายหุ้นในความหมายของผมก็คือ แนะนำให้บริษัทจดทะเบียนคิดว่าอะไรจะทำให้คนอยากเข้ามาลงทุนซื้อหุ้นของตนเองในตลาด และเก็บไว้ยาวนาน ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละบริษัทก็อาจจะมีประเด็นที่แตกต่างออกไป แน่นอนว่าการเข้าร่วมโครงการ Jump Up ก็เป็นทางหนึ่งที่จะดึงดูดคนที่ชอบหุ้นเติบโตเร็วเข้ามาซื้อหุ้นลงทุน ทำให้หุ้นขึ้นได้ในระยะยาว หรือขึ้นได้ทันที ถ้าเริ่มเห็นว่าบริษัทสามารถขับเคลื่อนโครงการได้แน่นอน ส่วนตัวผมเองนั้นคิดว่าในยามนี้สิ่งที่นักลงทุนสนใจเพิ่มขึ้นมากก็คือเงินปันผล แต่นี่ก็มีประเด็นว่าเงินปันผลนั้นบ่อยครั้งจ่ายแค่ครั้งเดียวตอนสิ้นปี วิธีที่อาจจะช่วยกระตุ้นให้เกิดความต้องการอยากซื้อหุ้นก็คือ แคมเปญจ่ายเงินปันผลปีละสองครั้ง หรือถ้าจะให้เปรี้ยงก็คือจ่ายทุกสามเดือนครั้งละ สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาหุ้นที่ลงทุน และคนที่จ่ายในอัตรานี้ได้ก็คือหุ้นธนาคารพาณิชย์หลายแห่งที่ล่าสุดนั้นจ่ายปันผลได้ปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ จากราคาหุ้นแล้ว แน่นอนว่านี่คือแคมเปญหรือโปรโมชั่นที่มีอายุหรือเวลาที่อาจจะแค่ปีสองปี เพื่อที่จะทำให้คนซื้อหุ้นตัดสินใจทันที ซึ่งถ้าคนจำนวนมากเข้ามาซื้อหุ้นลงทุน ราคาหุ้นก็ควรจะวิ่งขึ้นไปได้ ถ้าบริษัทจดทะเบียนจำนวนมากต่างก็ออกโปรโมชั่นของตัวเอง ซึ่งก็ทำได้หลากหลาย แต่ที่สำคัญก็คือต้องตรงกับความต้องการของผู้ถือหุ้น หรือคนที่จะซื้อหุ้นลงทุนที่เป็นลูกค้า ตัวอย่างเช่น บริษัทออกมารับรองว่างวดหน้าและงวดต่อไปอีก สองสาม งวด จะเพิ่มอัตราปันผลที่เคยจ่ายในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ หรือถ้าจะให้เปรี้ยงก็อาจจะบอกว่าจะจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นักลงทุนก็อาจจะสนใจเข้ามาลงทุนในหุ้น และทำให้หุ้นวิ่งขึ้นไปได้ ผมเองเคยสนใจหรือลงทุนกับบริษัทที่ดีจำนวนไม่น้อย แต่บางครั้งก็ต้องถอยหรือลงทุนน้อยกว่าที่ควร เพราะเหตุที่ว่าบริษัททำอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกใจ เช่น บริษัทชอบไปลงทุนในบริษัทหรือธุรกิจอื่นที่ผมคิดว่าไม่เป็นประโยชน์ แต่ถ้าบริษัทนั้นเสนอแคมเปญว่าบริษัทจะเลิกทำเรื่องแบบนี้ภายในช่วงเช่น สาม ปีข้างหน้า และบอกว่าจะนำเงินจำนวนนั้นมาซื้อหุ้นคืนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของบริษัท ซึ่งจะทำให้กำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้น และสามารถจ่ายปันผลมากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้คนที่คิดแบบเดียวกับผมเข้ามาลงทุนซื้อหุ้นเพิ่ม หุ้นก็จะมีราคาหรือมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทันที เรื่องที่จะทำอะไรหรือสัญญาอะไรที่จะทำให้นักลงทุนตื่นเต้นและสนใจเข้ามาลงทุนซื้อหุ้นของบริษัทนั้น สิ่งที่ทำหรือคำมั่นสัญญานั้นจะต้องมีคุณค่าในสายตาของนักลงทุน การเปิดรับฟังความคิดเห็น หรือการติดตามคอมเมนต์ในสื่อสังคมต่างๆ จะทำให้บริษัทรู้ว่าบริษัทควรจะทำอะไร หรือควรจะมีแคมเปญอะไรที่จะทำให้นักลงทุนสนใจลงมาซื้อหุ้นลงทุน ซึ่งจะทำให้หุ้นมีมูลค่ามากขึ้น นอกจากนั้นบริษัทก็จะใกล้ชิดกับนักลงทุนมากขึ้น และความไว้วางใจในตัวบริษัทก็จะมีมากขึ้น นี่จะเป็นคุณค่าให้กับตัวหุ้นและบริษัทในทุกด้าน ซึ่งรวมถึงการที่นักลงทุนจะซื้อสินค้าและบริการจากบริษัทมากขึ้นด้วย หากว่ากิจการของบริษัทนั้นขายสินค้าผู้บริโภค พูดถึงเรื่องนี้ ผมเองชอบใจบริษัทจดทะเบียนของเวียดนามที่เขาประกาศผลประกอบการทุกเดือน ผมไม่แน่ใจว่าจะมีงบบัญชีละเอียดหรือมาตรฐานมากน้อยแค่ไหน แต่ที่เห็นคือมีตัวเลขยอดขายและกำไรทุกเดือน ซึ่งทำให้ผมสามารถติดตามได้ และรู้ถึงสถานการณ์ของบริษัทอย่างรวดเร็ว แทนที่จะต้องลุ้นถึง สาม เดือนแบบของเรา การรู้ถึงความเป็นไปของบริษัทอย่างรวดเร็วนั้นช่วยลดความเสี่ยงของนักลงทุนได้ เพราะถ้าประกาศงบออกมาไม่ดี เขาก็จะได้ตัดสินใจได้ทันทีว่าจะทำอะไรกับหุ้น แทนที่จะต้องรอ สาม เดือน ในสถานการณ์ที่หุ้นทยอยตกลงมา โดยที่เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งนี่ก็จะช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับหุ้นได้ นี่ก็เช่นเดียวกับโปรอื่น ไม่ใช่เรื่องของข้อบังคับของตลาด แต่เป็นเรื่องที่บริษัททำด้วยความสมัครใจ และดูแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุน นักลงทุนชอบซื้อขายหุ้นที่ทำโปรแบบนี้ และเขาก็เข้ามาลงทุนซื้อหุ้นมากขึ้น สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ข้อมูลรายเดือนที่เป็นเรื่องรายได้และกำไรของบริษัท จะต้องเปิดเผยผ่านตลาดหลักทรัพย์ก่อนสื่ออื่น เช่นเดียวกับรายงานงบรายไตรมาสตามปกติ และก็ต้องเป็นรายงานที่ถูกต้อง แต่ไม่ต้องสอบทานแบบสมบูรณ์เหมือนรายงานที่เป็นทางการอื่น ทั้งหมดที่เสนอมานั้น ผมเองก็ต้องออกตัวว่าคงมีคนเห็นด้วยไม่มาก โดยเฉพาะคนที่อยู่ในแวดวงที่เรียกว่า Establishment หรือองค์กรที่เป็นสถาบันจัดตั้งที่เป็นทางการ รวมถึงตลาดหลักทรัพย์ เพราะมันคงดูแหวกแนวเกินไป อาจจะเป็นเพราะว่าหุ้นไม่ใช่สินค้า ถ้าให้มีการทำโปรโมชั่น ก็จะกลายเป็นการปั่นหุ้น และคนที่เข้ามาซื้อจะเจ็บตัวหนัก แล้วใครจะรับผิดชอบ ข้อถกเถียงของผมก็ตอบว่าเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่บริษัททำนั้นจะเป็นการปั่นหุ้นหรือไม่ เราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่บริษัทเสนอนั้นอยู่ในกรอบของกฎข้อบังคับของการเป็น Good Governance หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ต้องไม่อนุญาตให้ทำ แต่ผมคิดว่าอย่างการจ่ายปันผลทุกสามเดือนไม่น่าจะมีปัญหา เช่นเดียวกับการเปิดเผยข้อมูลผลประกอบการเร็วขึ้นอย่างสมัครใจก็ไม่น่าจะมีปัญหา หรือแม้แต่การประกาศว่า จะมีนโยบายซื้อหุ้นคืนอย่างต่อเนื่อง ผมก็คิดว่าเป็นผลดีต่อหลายๆบริษัทที่ไม่สามารถเติบโตทางธุรกิจได้แล้ว จึงตัดสินใจคืนเงินให้เจ้าของ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี และแน่นอนว่าไม่ใช่การปั่นหุ้น แม้ว่าหุ้นอาจจะขึ้นทันทีที่ประกาศ ไม่ว่าใครจะคิดอย่างไร นี่คือสิ่งที่ผมในฐานะลูกค้าขาประ
ที่ซื้อหุ้นในตลาด
มานาน อยากจะเห็น อยากได้โปรโมชั่นหุ้นที่จะให้คุณค่าแบบชนิดที่ยอดเยี่ยมถูกใจใช่เลย โดยเฉพาะกับลูกค้าหุ้นแนว วี ไอ ที่ชอบถือหุ้นพื้นฐานดีๆ และถือยาวนาน ส่วนบริษัทที่ทำโปรที่ขายหุ้นแย่ๆ ซื้อแล้วมีแต่เสียหาย หลอกนักลงทุนด้วยโปรที่ไม่ได้เพิ่มคุณค่าของหุ้นจริงๆนั้น เราก็ต้องจับตาและต่อต้าน เช่นเดียวกับหน่วยงานรัฐและองค์กรของตลาดทุนที่จะต้องคอยควบคุมและจัดการ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร